สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับผม มาคลิปนี้ผมพามาเบิ่งมิติใหม่แห่งการขายของครับ มาจากซื้อตู้แอร์ ตู้ที่สองแล้วโอ้ย ขายสแตนเลสครับ ขายเครื่องใช้ครัวเรือน อยู่แถวๆ เส้นสตึกสารคามเฮานี่แหละ แม่งเพิ่นวางขายจั่งซี้เลยวะ เลือกเอา <laughs> บ่ขึ้นสนิมนะครับ เพิ่นก็วางตากแดดตากฝนจั่งซี้เลย อ่า พู้นน่ะ หม้อเก้าอี้ สิหลายแต่หม้อกับเก้าอี้แหล้วครับ เดี๋ยวเราจะซื้อ ตั่งเก้าอี้เตี้ยๆไปไว้ นำ <laughs> วางจั่งซี้ อันนี้ตากแดดโดนโดนมันบ่เป็นสนิมบ่ครับ
บ่บ่เป็น
บ่เป็น
มีแต่ถุงยางอะไรขาด
อ๋อมีแต่ถุงยางมันขาด อันนี้ปิดจักโมงครับจั่งซี้
หกโมงเย็นครับ
อ๋อ หกโมงแลงก็ปิด
แม่น
อืม บ่ต้องเก็บเลย
แม่น
เอาแสแลมอ้อมไว้ก็แล้วเลย
ครับ
<laughs>
มีแต่ว่าตื่นเช้ามาก็ลื้อตัวนี้แล้วหาเก็บวางใส่บอนข้างนอกอีก
อ๋อ
นี่คือเลย
โอ้ ขึ้นแบบนี้เลย <laughs> อ๋อ หม้องใดของมัน มันขาดก็มาเก็บตัวนี้ไปใส่
<laughs> เก็บใส่แล้ว
<laughs> โอ้ แค่นี้สิเก๋แท้วะ จับกว่าเขาเจ้า จับกว่าคนอื่น เฮ็ดบ่คือหมู่ เฮ็ดบ่คือหมู่ครับ เลาว่า ขายบ่คือหมู่ อยู่นี่แหละครับ เส้นออกมาจากสตึกสิไปสารคามนี่แหละ ผมก็ผ่านมาพอดีผมซื้อตู้แอร์รถเกี่ยว ผ่านมาเห็นก็เลยจอดพอดีแวะมาซื้อของนำ พาแม่บ้านมาซื้อของ อืม วางขายกันจั่งซี้เลยวะ โอ้ เฮ็ดดีจังบักสังพี่น้อง <coughs> เฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดดี โอ้ ของแท้ครับสแตนเลสแกว่าบ่ขึ้นสนิมครับ เลสแท้ไม่ขึ้นสนิม ส่วนมากนี่สิมีแต่หม้อนี่ล่ะกับเก้าอี้กับชั้นวางของแหน่ นี่เหล็กปิ้งเหล็กหีบ ของใช้ครัวเรือนครับ นี่แนวห้อยข้าวห้อยของตากผ้าตากแพร โอ้ จังบักสัง จังบักสังแรง แต่ว่าบ่ขึ้นสนิมว่าซั้นแต่ว่าถุงยางมันขาด ตากแดดถุงยางมันก็เปื่อยออกครับนี่ถุงยางมันเปื่อยออกมันก็ขาดนี่ผุ โอ้ขายของได้เท่แรงครับ แค่หาหยังก็ปีนขึ้นไปเทิงกองนี่ก็หยิบ มาวางขาย โอ้ เฮ็ดดี บ่คือหมู่ บ่คือไผแล้วก็บ่มีไผคือ มีแต่หม้อกับเก้าอี้ล่ะครับหลาย โอ้ โอ้ มีแต่หม้อถ้วยชามนี่จานสแตนเลส โอ้คือแปรดแปรดดีแต่ว่าสิบล้อไหม โอ้มีดก็มีครับนี่ มีดทำครัว ก็มี มีดทำครัวก็มีนะมีดทำครัว ไปครับพู้นน่ะ โอ้ หลายเอาให้ วางขายกันแบบนี้เลย ฮ้วย มีทรงแรงอยู่บ่ล่ะรถสิบล้อก็ได้ เติมน้ำมันกาหยังวะ โอ้ ลูกค้ามาก็ย่างหาเก็บเอานำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาเลือกเอา ใช้แนวใดอะ เขาได้แล้วเดะ พู้นเขาเอาตัวนั้นแหละ เออใช่ปะ ฮะ เลือกเลือกบ่ถูกมันหลายโพด นั่นลูกค้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆมาอีกแล้ว เลือกบ่ถูกมันหลายโพดแล้วว่ะ เอ้เราก็เอามาตั้งเทินกันไว้จั่งซี้เนาะ โอ้เฮ็ดดี พู้นน่ะผู้เฒ่าก็มาหาซื้อเลือกซื้อหม้อซื้ออันนี้เพิ่นคือกัน อืมโอ้มีฮอดน้ำ เคยเห็นบ่แบบนี้ บ่ต้องมีร้านเฮ็ดเพิงเฮ็ดหยังให้มันยากครับ นี่ วางขายเอากับหญ้านี่แหละ เคยเห็นบ่ จ๊าบแบบนี้ เลือกบ่ถูกมันหลายโพดแล้วว่ะ <laughs> ปิ่นโตหม้อ อืม ไปละแม่บ้านเลย มันเรียกมาฮอดไสล่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยว อ่า บ่ต้องเฮ็ดเพิงเฮ็ดหยังยากเลยเนาะ <laughs> ขายบ่คือหมู่
มันยากแบบนั้น
ฮะ
ยากอย่างนี้
แม่นบ่แบบนี้ง่ายกว่าแม่นบ่
เปิดแบบ นั่นโลด
<laughs>
มันจึงแนมง่าย
<laughs>
ห้าร้อยครับ
ข้อยว่ามันมีผู้เดียวในประเทศไทยแหล้วเลาขายจั่งซี้
มีผู้เดียวแต่มีลายสกายอยู่
แม่นบ่ มีหลายสาขาอีก
คนละสิ้น
กาฬสินธุ์ก็มี
ขอนแก่น
กาฬสินธุ์ขอนแก่นก็มีเพิ่นว่า อืม อืม มีเจ้าเดียวในประเทศไทยครับ แต่ว่ามีหลายสาขาว่าซั้น มีกาฬสินธุ์ขอนแก่นก็มีว่าซั้น เอ้า <laughs> พู้นน่ะ เขาเจ้าก็มาหาซื้อเรื่อยเรื่อยอยู่เดะพี่น้อง ฝนตกแดดออกก็บ่ต้องงึด อืม ฝนตกมาของตกเก็บขึ้นใหม่ขายได้คือเก่า <laughs> นี่เลย มิติใหม่แห่งการขายของอีหลีเลยพี่น้อง อีหลีเลย ว่าซั้นว่าซี้ดอก แกก็ขายของแกแบบนี้แหม โอ้ เข้าท่าเด้อเนาะ จังสัง ฝนตกก็ไม่ต้องเก็บ แดดออกก็ไม่ต้องเก็บ เปิดร้านขายอย่างเดียวครับ จักข้อยสิพาย่างเบิ่งหยังดอกพี่น้อง ข้อยมาเห็นข้อยเลยถ่ายรูปให้เบิ่ง เออ ข้อยเลยถ่ายคลิปให้เบิ่ง <laughs> เอ้า รอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ